เจ้าแหละมีดานแหละเออข้าเจ้าเข้ามากับเจอดานเหมือนกันนะตะกี้นะเจอเหมือนกันเจ้าขอบคุณเจ้าคุณใหม่ก็คุณเกด้านะคะคุณหนุ่มก็สวัสดีพี่ใหม่นะคะขอบคุณคุณน้องแมวนะคะไข่นุ้ยก็สวัสดีพี่ภาคนะคะพี่ภาคก็สวัสดีคุณไข่นุ้ยนะคะไข่นุ้ยก็ดีครับอืมพี่ไหมนะคะ จดแล้วเนาะจดแล้วเนาะอ่าพี่สาครก็ดังนิดหน่อยครับใช่ไหมโอเคได้นะคะ หนึ่งสลึงไม่ครึ่งไม่ครึ่งบาทอุ้ยตามมาแบบนี้คือใครเอ่ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนึ่งสลึงไม่ครึ่งบาท <laughs> เออมันก็เจ็ดสิบห้าตังค์ใช่ไหมตัวยี่สิบห้าตังค์ ทำให้งงอีกแล้วนะ เอาเอาไปอีกเจ็ดสิบห้าตังค์จะได้ครบบาทนะคะเอาไปเอาไปนะเดี๋ยวให้เจ็ดสิบห้าตังค์ <laughs> เอาไหม <laughs> โอ้ยเนาะไข่หน่วยก็ดีครับพี่ปันสุขนะคะอ่า ป้าแมวก็น้องแมวดีจ้านะคะอ่าขอบคุณหนึ่งสลึงนะคะป้าแมวก็ไข่น้อยดีจ้านะคะพี่สาครก็ดีครับป้าแมวนะคะอ่าขอบคุณน้องแมวค่ะที่เกิดรัวๆเลยนะคะคุณหนุ่มก็สวัสดีคุณหนึ่งสลึงนะคะพี่สาครก็ดีครับคุณหมายนะคะ ว่าไปแล้วนั่น <laughs> จริงไหมต้องลืมแน่เลยใส่เกลือใส่น้ำตาลแทนเกลือว่าเออเราต้องเซลแล้วนะเออน้องรัฐว่าสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะอ่าบ้านไร่ประภัยสวัสดีค่ะสวัสดีบ้านไร่ประภัยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ ทักทายบ้านไร่ประภัย Channel นะคะ น้องรัฐบอกว่าฝนตกฝนตกค่ะนะคะตกอีกแล้วทางนี้ยังไม่ถึงเลยทางนี้นะสวัสดีไอติมไอติมแซบนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไอติมแซบมาแล้วมัน มันมีแซบหนึ่งแซบสองด้วยเหรอ มีหลายเครื่องเลยเนี่ยแซบหนึ่งแซบสองน่ะ พี่สาครก็ดีจ้าน้องรัฐนะคะคุณหนุ่มก็ว่าชื่อผมจะ ปนปี <laughs> ไม่ได้นะมีหนึ่งเดียวในโลกใช่ไหมยอกยอกยอกนะคะเออนั่นแหละนั่นแหละก็มีคนจำได้เลยนะเออปลาร้ามันไม่เหมือนคนอื่นนะจำได้เลยเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะดีแล้วนะคะตั้งแบบนี้นะคะ คุณหมายก็น้องรัฐดีจ้านะคะน้องรัฐก็ทักรวมเด้อค่ะนะคะไอติมก็สวัสดีบ้านไร่ประภัยครับนะคะบ้านไร่ประภัยบอกว่า love ยี่สิบนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ love ยี่สิบนะคะบ้านไร่ประภัย Channel นะคะยินดีต้อนรับเลยนะคะขอบคุณกำลังใจดีๆที่แวะเวียนมาให้กำลังใจกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะน้องรัฐก็อีอีอีค่ะ <laughs> คุณหมายก็วิชวนดีจ้านะคะไอติมก็บอกว่า love ยี่สิบเอ็ดครับนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ love ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่สาครก็ดีครับบ้านไร่ประภัยนะคะขอบคุณน้องแมวค่ะติ๊กเกอร์นะคะไข่หนุ่ยก็ดีครับพี่รัตนะคะไอติมก็ สวัสดีคุณแมวครับนะคะไอติมก็สวัสดีไข่นุ้ยครับนะคะไข่นุ้ยก็ love ยี่สิบสองครับนะคะขอบคุณ love ยี่สิบสองค่ะลูกไข่นุ้ยนะคะ บ้านไร่ประภัยก็สวัสดีครับทุกทุกบ้านเลยนะคะเออมัดรวมเลยใช่ไหม ขอบคุณกำลังใจดีๆนะป้าแมวกับป้าไปเลือกตั้งขอมัดรวมนะคะนะคะอ๋อมัดรวมเลยนะแกะเขาด้วยนะอย่าอย่ามัดแน่นนะเออเขาจะได้หลุดหลุดหลุดไปไปไปได้อ่ะเออ เลือกตั้งอะไรเนาะของป้าแมวอ่ะ ขอบคุณน้องแมวค่ะ ป้าแมวก็แอบแอบจ้านะคะขอบคุณค่ะไม่สะดวกไม่เป็นไรป้าแมวตามสบายเลยนะคะป้าแมวตามสบายค่ะตามสบายนะลูกไข่นุ้ยก็ดีครับไอติมแซบนะคะขอบคุณน้องแมวค่ะไอติมก็สวัสดีพี่รัฐครับนะคะไข่นุ้ยก็ดีครับพี่ไร่ประไพนะคะไอติมก็สวัสดีพี่สาครครับนะคะน้องรัฐก็กอดทุกท่านค่ะนะคะเสียวันก็สวัสดีไอติมแซบนะคะเสียวันก็สวัสดีน้องแมวยิ้มนะคะขอบคุณน้องแมวค่ะเสียวันก็สวัสดีน้องรัชยานะคะน้องแมวก็พี่เสียวอนค่ะนะคะมาไล่ประภัยก็บอกว่าไข่นุ้ยสวัสดีครับนะคะขอบคุณไอติมค่ะไอติมก็สวัสดีเสียวอนครับนะคะ ลูกไข่นุ้ยก็ว่าแม่ไม่อ่านลูก นอนเหรอ อ้าวตรงไหนล่ะคะไม่อ่านตรงไหนเอ่ย ตรงไหนตรงไหนเลยแล้วเหรอ ไม่เห็นนะ เริ่มยี่สิบสอง เออไม่เห็นน่ะ พิมพ์มาใหม่ค่ะลูกไข่นุ้ยพิมพ์มาใหม่เลยนะคะขอบคุณไอติมค่ะแว่นตามาอีกแล้วนะคะวันนี้ก็กินอันนี้พร้อม เรียบร้อยเลยนะคะวันนี้กินอันนี้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุก